ด้ามดำที่ไม่ดำนะครับ เสร็จในหนึ่งด้าม แต่ด้ามนี้ขายถูกมาก เป็นเพราะว่าไม้ปลายมีความแข็งในระดับหนึ่ง ก็อยู่ประมาณเลเวลที่เจ็ดนะครับ ไม่ถึงสิบ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแทงลักษณะเป็น follow นะครับ ไม่เน้นสกรูเป็นการแทงหยอดแทงหวานนะครับ เหมือนกับหยอดน้ำหวานใส่ปากอะไรประมาณนี้นะครับ ด้ามนี้จะเป็นดำไม่ดำไม่สนิท ดำดำไม่สนิทนะครับ เป็นไปตามลายของไม้นะครับ ไม้ดำดงนะครับ ด้ามนี้เป็นสอนหน้าแต่สอนตัวนี้สวย สอนหน้าหกสอน อันนี้สาม สี่ ห้า หก สอนปลายห่างทองเหลืองอยู่สองนิ้วครึ่งนะครับ หลังจะเป็นสะพานมือโล่ง เป็นท้องเรือยาวถึงถึงกลางไม้นะครับ สวยงาม สวยงามฮารุฮารานะครับ ด้ามนี้ขายอยู่ สองพันสามร้อย ตามที่ลงโพสต์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับราคาขึ้นลงตามไม้หน้านะครับ แล้วก็ไม้ด้ามก็เป็นส่วนประกอบนะครับ แต่ในในในเมื่อราคาไม่สูงมากก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำหลายๆจำปานะครับ ด้ามนี้ สองพันสามร้อย รวมส่งนะครับ ห้ามต่อแล้ว <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ถือว่าเสมอทุนแล้วครับ ไม่เข้าเนื้อกระบุญโขแล้ว สองพันสามร้อย บาทครับ ขอบคุณครับ ดำดำที่ไม่ดำ